เราไม่มี intro นะ เรากดเล่นเลยแล้วกัน โอเค เอาล่ะ
เอาเร็วมาก
เราได้เวลาปล้นละ ด้วยความที่กูเนี่ยเป็น ผู้มีประสบการณ์โชคโชนในการปล้นครั้งนี้ เดี๋ยวกูจะสอนวิธีการปล้นมึงเอง
ใช่ครับ
อันดับแรกเนี่ย เราจะต้อง เดินมาดูลาดราวก่อน เดินมาดูลาดราวว่าร้านนี้มันเป็นยังไงบ้าง มีการ์ดเนี่ยทั้งหมด 1 2
เอาละเนียนเป็นลูกค้าดีกว่า สวัสดีครับ เออ ผมขอ
เฮ้ย
สร้อยทองอันหนึ่งได้ไหม
กูว่าแล้วกูรวยแล้วว่ะกูจะรูดบัตรแม่งทุกคนเลย
<laughs>
<laughs> ขอรูดบัตรหน่อยครับ
เอาบ้างด
ขอิรูดบัตรหน่อยครับ ขอรูดบัตรหน่อยครับ
อันนี้ราคา20,000 บาทครับเอา
ขอรูดบัตรหน่อยครับ
ตังค์มาครับ
ขอรูดบัตรหน่อยครับ
เดี๋ยวครับ
ขอรูดบัตรหน่อยครับ
นี่ การ์ด รูดบัตรหน่อย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
<coughs> มันกำลังไปหยิบเงินมันกำลังไปหยิบเงิน การมันกำลังหยิบเงินให้ไง
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไปหยิบปืนไปหยิบปืน
เฮ้ย ทำไมเงิน
ไอ้รุ่นน้อง
มันดูแปลกๆอะ <laughs> นี่เงินมันแรงจังอะ <laughs> ดูดิ
เอ้ย
เขามาให้เงินถึงในรถเลยอะ ไม่ ไม่
นี่
ไม่
นี่
ไม่
แน่ ไปไปไป
ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่
บีบเราพิมพ์ด้วย
ไหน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  อ้อสว่านเลยปะ
เอาไปต้องเอาไปเอ้ยเอาสว่านดีกว่าไม่ต้องเอา lockpick มาเอาสว่านอย่างอันเดียวพอ
ก็ไปหยิบเองไอ้เวน อะ อันนี้ก็ทิ้งไว้ไม่ต้องใช้ แล้วเดี๋ยว ผมหยิบไอ้นี่ให้
ไปเอาของใส่ไป ไอ้รุ่นน้องเดี๋ยวดูคุมงานดิทำไปหรือเปล่า
นะครับ รับทราบครับผม
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย แต่เป็นรอบนี้แบบโจรมันเอ้ยไม่ใช่ตำรวจมันน้อยจังอะ ปกตินี่ต้องมาแบบ เป็นครอบครัวแล้วเนี่ย
ปกติอะไรเราเล่นครั้งแรก
อ๋อ <coughs> เล่นครั้งแรกครับ ครับ
คลิปที่แล้วที่เราอัดภาพมันจะแตกไปหมดแล้วเราก็ต้องอัดใหม่กัน
ขอโทษครับขอโทษครับ <laughs>
บลื้อๆหน่อยดิ
ผมลืม
เฮ้ย
เอ้ยตัดออกตัดออก <laughs> แล้ววันนี้เรารวยว่ะ
รวยแล้วไอ้นี่ก็รวยแล้ว
วันนี้เรารวยแล้ว
เออ
วันนี้น่าจะไม่ได้ไม่ต่ำกว่าล้านอะ
ไม่ต่ำกว่าล้านแน่นอนเฮ้ยมันน่าจะใส่ไม่ได้มันน่าจะล้นแล้วนะอันเนี้ย
จริงเหรอเออล้นคือมันจะหยิบไม่ได้เหรอ
จริง ถ้าหยิบแล้วมันจะตกเรา เห็นปะเฮ้ยไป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 
โอ้รวยแล้วรวยแล้วเว้ย
มันยังไม่ถึงขั้นต่ำเลย
รวยแล้วเว้ย
เราไม่ทำ
ทำไมเราไม่เข้าหลังร้านอะ
มาไว้ stealth อะ
นี่เราก็ stealth อยู่นะ
ก็จริงนะ พูดถึงว่า นี่ไงกระเป๋าโถ
เฮ้ย ลูกพี่ดูนี่ดิ
อะไร
สนใจนี่ไหม นี่ไง
เฮ้ย
<chuckles> สนใจเติมพลังหน่อยไหม
งม งมงม งมงม
เอาไปเลยน้อง
เฮ้ยไอ้รุ่นน้องมึงทำงานดี
ผมทำอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ยิงเรียกมันสักหน่อย เอาสว่านมาหน่อยดิลูกพี่ สว่านมาดิ ไอเวน
ไม่รู้อยู่ไหน
แล้วไม่พังไอ้พวกนี้เลยเหรอ <chuckles>
<laughs>
แล้วเรากะเอาข้างหน้าแล้วรวยเลยอะ <chuckles>
เอาข้างหน้าแล้วไปเลยอ่ะ เฮ้ยมีคนเข้ามา เฮ้ยมีคนเข้ามาเฮ้ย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 ห้ามห้าม
ใครใคร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีก็มีเพลงอะไรเนี่ยเฮ้ย พี่เองแล้วเฮ้ยโดนซาโบทาจแล
อุดมการณ์เราเยอะจัง้
ว ทำไมลูกน้องเราเยอะจัง
เฮ้ยลูกพี่ ไม่ดูวะฮะ ไม่ ทำงานไม่ดีเลยผมไล่คุณออก เป่าอยู่ไหนเป่าอยู่ไหน
เป๋าอยู่บนรถเมล์
ได้นาฬิกาทองมา
กระเป๋าอยู่บนรถเมล์
What?
กลับบ้านดีกว่า
กลับไม่ได้
<chuckles> เจอลูกพี่เล่นมุกนี้กลับบ้านแล้วไอ้เงี้ย ไม่ยุ่งแล้ว <chuckles> ไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยกูรุ่นพี่นะเว้ยมึงต้องเชื่อฟังคำสั่งดิ
เฮ้ย <clears throat> ขอโทษครับผมจะตั้งใจฟังคำสั่งลูกพี่
ไอ้เฮียมึง ไม่เชื่อฟังคำสั่งกูเลยอ่ะ แล้วอย่างนี้จะเป็นทีมเวิร์กได้ยังไงวะฮะไอ้รุ่นน้อง
นะครับ ผมจะตั้งใจฟังคำสั่งลูกพี่แล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่แหละ
สว่านอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้ใช้อยู่ไม่ใช่หรอ
เออไม่หาย
เรียบร้อยแล้ว ชนะแล้วตอนนี้แชมป์แล้ว
ตายแชมป์แล้ว
พอยิ่งเปิดประตูเยอะเจอโจรยิ่งเข้ามาหลายทางนะ
จริงเหรอ งั้นก็เปิดมันทุกบ้านอะ เราจะได้แบบ มีเพื่อนเยอะๆไง
เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ใช้คำพูดว่าอะไรนะ ยิ่งเปิดเยอะๆโจรยิ่งเข้ามาหลายทาง
<chuckles>
แล้วในฐานะที่กูเป็นลูกตำรวจ
เราเป็นตำรวจ <laughs> เราเป็นตำรวจ เฮ้ยเรากำลังมาจับโจร
<laughs>
ไอ้ที่เดินเข้ามานี่โจรหมดเลยนะเฮ้ยมันจะมาปล้นร้านเลยเราก็เลยต้องทำหน้าที่ปกป้อง
Okay.
What is going on inside their head?
ไหนเปิดได้แล้วครับ เปิดอ่ะ
อ่ะเปิด
<laughs> มันเสร็จแล้วอ่ะเปิดไม่ได้ โอ้กลับบ้านดีกว่า
ไม่เปิดไม่ได้
ไม่รู้อะ
นี่หันหน้าตามนะ
เปิดดิ ไม่ดู <laughs> ไม่ทำ <laughs> ไม่ฟังเลยนะ
<laughs>
<laughs> ไอ้ผมไปเปิดให้ผมไปเปิดให้ ลืมเอาสว่านในไอเวนเอ้ย พี่มีคนขึ้นไปหาแล้ว
พี่เคลียร์แล้ว ทำไมอยู่ดีมีเพลงมาอีกแล้วเนี่ย
ก็สนุกไหมเอ้ยใครยิงวะ
เนี่ยมันนะดิ
ใครยิงจากที่ไหนวะ
ไกลๆอ่ะ
เออจากกลับบ้านเลย
เฮ้ย
<laughs>
แล้วสมวานะ อย่าหลบดิอย่าหลบดิ
เอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยว เปิดเข้าไปไม่ได้เอาเปิดได้นี่หว่า
ได้ครับทุกที่
แล้วเปิดทุกอย่างแต่ไม่กด activate <laughs> เฮ้ย
เอา ลืม กำลังดูจานอยู่ดิ มันล่อตาล่อใจเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย ใคร
เดี๋ยวมันต้องเริ่มใหม่นะ
เสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว ผมไปหยิบเพชรข้างล่างให้ชิวๆเลย
ประตูก็ต้องเปิดแล้ว
ไม่ชิวแล้ว ตอนนี้ผมไม่ชิวแล้ว ไปคนเยอะจัง
เดี๋ยวดิ เอาจานกลับไปด้วยเหรอ
อาจารย์กลับด้วย
มันหยิบไปไม่ได้อ่ะ
เราไม่หยิบของในตู้เซฟเหรอ
หยิบดิ
กระเป๋าเราพอปะกระเป๋าเรามีกี่ใบ
มี4ใบ
เอ้า โอเคสว่านด้วย
แต่เอามาแค่2อ่ะอยู่บนรถอีก2
ไปหยิบมาสิ ต้องให้สั่งไหมฮะ
แต่ เฮ้ยกูรุ่นพี่นะเว้ย
ไอ้รุ่นพี่มันไม่ทำงานก็ต้องสั่งหน่อยเปล่าวะฮะ
ไม่ได้ไม่ทำงาน
อ๋อขอโทษครับ
ก็ทำงานอยู่
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วประตูเปิด
อะไรประตูเปิดอะไร
ประตูตู้เซฟเปิดแล้ว นั่งเล่นเกมดีกว่า ทำไมถึงมีคอมอยู่ในตู้เซฟวะ
เอ้า
ใครเขาจะมานั่งทำงานอยู่ในตู้เซฟวะ
มันจะได้ปลอดภัยไง
คือต้องการความปลอดภัยอะต้องมานั่งทำงานในตู้เซฟเลยเหรอ
ต้องการความปลอดภัยระดับสูง
เฮ้ยหน้าแดงแล้วหน้าแดงคล้ายจะเป็นลม โดนแฟลชโดนแฟลชโดนแฟลช
ใครโดนอะไรอ่ะ อุ้ย
โดนแฟลช
นัดเดียว
เฮ้ยขอบคุณครับ น่ารักที่สุดเลย
แน่นอนพี่เป็นรุ่นพี่ที่รักและเทิดทูนรุ่นเอ้ยไม่ใช่รักและช่วยเหลือรุ่นน้องเทิดทูน
ขอบใจนะ เฮ้ยคนเยอะจัง
ผมไปหยิบกระเป๋าก่อนเอากระเป๋าอ๋อนี่ไง
ผมหยิบมาแล้วครับ
สองใบมันไม่พอตู้เซฟนั่นนะ นี่เป็นไงประสบการณ์จากรุ่นพี่พี่รู้นะพี่ประเมินได้
จริงเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
Help <laughs>
เฮ้ย
Help
รุ่นน้องที่น่ารักพี่จะไม่ปล่อยให้น้องล้ม พี่มันละ
พี่มันเยอะมาก แกมากันเป็นครอบครัว
พี่นัดละตัวน้อง เอายิงไม่โดนด้วย
<laughs> พี่มันมาอีก ยิงมัน
ช่วยไม่ได้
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 ไม่เห็นเก่งเลยว่าลูกพี่
แล้วมึงจะล้มทำไม
<laughs>
เอาล่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับที่ใหม่ที่ร้านปล้นไม่ใช่ร้านปล้นธนาคาร
มาเลย <laughs> ร้านปล้น
ร้านปล้นธนาคารร้านปล้นออกร้านมาแล้ว
ร้านปล้นธนาคาร
ใช่เราน่าจะเป็นร้านสองคนที่มาปล้นธนาคาร
เราเป็นร้านที่มาปล้นธนาคารไหม โยนกระเป๋าไปก่อน มันไปแล้ว
เฮ้ยทำไมเราไม่ดูเป็นหลังร้านนะเราจะปล้นหน้าร้านเลยเหรอ
เอ้า
โอเควะ
เราเข้าข้างหน้าเลยเราจะได้เขาจะได้รู้ว่าเรามาแล้ว
เอโกอยู่ที่นี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ฉันว่าสเตลอะฮะ
ไม่ ให้ไปไม่ให้ไปดักเอาไว้ไม่ให้ออกไม่ให้ออก
จักนะวะ
ไม่ออก
ผมหยิบปืนก่อน
ไม่ออก นี่แน่
ไอ้น้องเฮ้ยมีคนหลุดมีคนหลุด
นี่เอ้ยเอ้ยอย่าออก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 
มีคนหลุดมีคนหลุด
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงอย่าปล่อยไปเถอะ
มีคนหลุดทำไง ไม่ปล่อย
หน้า ธนาคารมีไก่เต็มไปหมดเลยอ่ะหน้าธนาคารไก่เต็มไปหมดเลยดูป๊อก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 
เดี๋ยวนะครับมีเพื่อนมาหาเฮ้ยไกล
เฮ้ยเฮ้ยห้ามห้ามครับห้ามห้ามไปครับ ห้ามไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ามไปครับเฮ้ยตายหมดเลยเออ
<laughs>
ไก่กู ไก่กูล้มไปต่อหน้าต่อตาเลย
<laughs>
เดี๋ยวมึงดูเลยถ้าเราปล้นสำเร็จอ่ะมึงดูเลยอ่ะ
จะติดลบเท่าไหร่กันเชียววะ
นี่มันยิงทุกคนแล้วนี่หว่ามัน
<laughs>
จะตายว่ะ เล่าสว่านมาปะเนี่ย
ไม่นะ ไม่รู้
ตรงนั้นอะ
แหว
เดี๋ยวพี่ไปเตรียมของมาให้น้องเราจะเล่นแบบมีแบบแผนเข้าใจปะ
ได้
<coughs>
ไปไหนครับไปไหนต่อไปไหนต่อครับไปไหนต่อครับ
แล้วปลดได้ยัง
ไหนไหนไหน
เรายังปลดไม่ได้ เราต้องขึ้นไปข้างบนก่อน
อ้าวมันมีข้างบนอีก ผมขี้แป๊บนึง
แล้วใครมาเฝ้า power box อ่ะเฮ้ยอุ้ยกินออกมาเลย <coughs>
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใครมาบิดบล็อกอะไรแถวนี้เนี่ย
อ่า เฮ้ยมีคนบิดบล็อกนี่ด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ย เอ้ยเป็นปะวะฮะ <laughs>
<laughs>
เอ้ยมึงเป็นวะมึงเรียกกันพี่อะ <laughs>
ถ้ามึงไม่เรียกรุ่นพี่มึงจะเรียกกูว่าอะไรวะ
ไอ้ลูกน้อง
เฮ้ยเราตอนนี้เราชนะได้ชนะได้ เราชนะได้
นะ เราใช้ทุกตาอยู่แล้ว ไอ้น้อง
Hey yo, what the fuck? ก็โดดลงมาเลย
โอ้ย Help จีเลย จีจีหมด เฮ้ย
<laughs>
<laughs> เอาไปเอาไปกุนนอนเลยวะเอาไป
อีกแล้วเออ
เอาล่ะวันนี้เราจะมาปล้นแบงก์กัน
ต้องทำเหมือนเราเริ่มคลิปใหม่ก็ได้
<laughs>
<laughs> ทำไมมึงต้องทำเหมือนเราเริ่มคลิปใหม่ด้วยวะ
เราต้องเป็นความ professional
เรา stealth ปะล่ะ
stealth รอบนี้เรา stealth เลย
ไปดิตามพี่มาน้องเดี๋ยวพี่ stealth เดี๋ยวพี่
ไม่พลาดรอบนี้ไม่พลาด
stealth ให้ดูอันดับแรกเราก็ต้องเดินมาที่ตรงนี้ก่อน ปั๊บ แล้วก็เอา pick lock อันนี้นี่สีดำนี่เห็นไหมนี่สีดำเนี่ย
อ่ะ
งุ ตบเลย
แล้วก็ทิ้งอันนี้ไปเพราะมันไม่จำเป็นละ
เอ้ยเฮ้ยจำเป็นดิ
เพราะเราใช้แค่ pick lock อันเดียว เอ้า แล้วพี่บอกผมแค่
แล้วก็
เอาแค่ pick lock
นี่ pick lock สีดำ
เอาเต้น
โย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 
เต้นก่อนหนึ่งที เฮ้ยใช้ครั้งเดียวพอใช่ไหม
อย่าเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทิ้งไป <laughs>
เราต้องดูลาดราวโจรก่อนนี่แล้วเราก็ต้องยิงกล้องนี้เป๊ะแล้วมันก็จะวิ่ง
เอ้ย
มามองปุ๊บเรายิงทิ้ง
ใครวิ่งมาโอ้
นี่
เฮ้ย
หลังจากนั้นเราก็หยิบโทรศัพท์อันนี้
คม
วิ่งมาสแกนตรงนี้
อ่า
แล้วก็ยิงตำรวจนี้โป๊ะ
เดี๋ยวยิงคนนี้
แล้วก็วิ่งมาหยิบนี่ สแกนตรงนี้ พี่ยิงกล้องก่อนโป๊ะแล้วมันก็จะเดินมาแล้วพี่จะยิงมัน
คม
แล้วหลังจากนั้นน้องไปไล่มัดตัวละครทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ให้หมดเลยน้องเอ้ย แล้วต้องเอาพลิกล็อกมาพลิกล็อกห้องนี้ด้วย
เอ้ยผมยิงเองผมยิงเอง
ไปไป ไม่ได้ให้อึบรูประตู
<chuckles> ผมปลดอยู่เนี่ย <laughs> โยโยโอ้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 
ยิง ยิง
ผมตอบเองตอบเอง
แล้วก็ อ่ะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย สวัสดีครับ
ไม
ติดรหัส 150
่
อ๋อ อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เรียบร้อยอันนี้เรา
อุ้ยรองเท้า
เฮ้ย ขโมย
เฮ้ยเอาอันนี้เอากลับบ้านอันนี้คุ้ม คุ้มเลยเฮ้ยสองกล่องเลยอะ
ได้ เดี๋ยวเรา นี่อันนี้นี่รถอยู่นี่
ไหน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 
อ้าวกล่องไปไหน
โยนเข้ารถเลยโยนเข้ารถ
ลงรถดู
วู้
เข้าไหม วู้ ไปดีกว่า
ไม่ต้องใช้แล้วรองเท้าแล้วไปแล้ว
นี่เก็บ นี่ยิงเลย
โป๊ะ
จากนั้นเราก็เข้าออฟฟิศมัน ที่โมอิดออดอิดออดอยู่เนี่ยรู้ไหมเพราะอะไร
ผมมาละ ทำไมครับเพราะอะไรครับ
จำไม่ได้ว่าไอ้บาทห้องนี้ใช้ที่ไหน
เคยเล่นจริงไหมเนี่ย
นี่แต่เราได้
เฮ้ย แล้วไอ้เขียวๆทำอะไร
นั่นน่ะสิ
ไอ้บัตรเขียวๆเอ้า
มันเป็นอารามอ่ะ
ถือไปก่อนแล้วกัน
มันเป็นอารามอ่ะเรายังแงะกุญแจเรายังไขเข้าไปที่นั่นไม่ได้อ่ะ อ๋อนึกออกแล้วนึกออกตามมาน้องตามมาน้อง
ที่ไหนอะ อุ้ยผมแล้วไงอะที่นี่มีอะไร
นี่ไม่มีคน แล้วก็ปลดนี่ไงนี่สวิตช์นี่
ไหน
นี่ไง
อันนี้ กดทำไม
นี่หลังจากนั้นปุ๊บเราไขเลย อ่าฮ่า เฮ้ย ไม่มาดูวาระสำคัญเหรอว่าเราจะสเตลผ่านครั้งแรกอ่ะ
ไหนเสร็จยังอันนี้คือเสร็จยัง
เนี่ยพร้อมเปิดแล้วพร้อมไปแล้วเนี่ย
นี่เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ผม stealth มาตั้งนาน ผมทำทุกอย่าง นี่
เฮีย
ไง
เก่งมากรุ่นน้อง
จะกลับ stealth ผ่านละ
เดี๋ยวผ่านแล้วก็กลับไป
กลับเนี่ยภารกิจเรา
กลับ
กลับบ้านแล้ว เฮ้ย ลืม MP3 โธ่
<laughs>
อันนี้ไม่ได้เลย เอาไปฟังเพลงระหว่างกลับบ้าน <laughs> กลับละ กลับไม่ได้อ่ะ โอ้โห ไปปล้นดีกว่าไป ไร้สาระเยอะแล้ว วู้ <laughs>
แค่นี้เราก็รวยแล้วปะ
รวยแล้ว ทำไรอ่ะ <laughs> ผมไปเดินเล่นนิดนึง เสียงอะไรวะ
จะบ้ากับลูกน้องคนนี้จริงๆ
ทำไมมันสั่นเงี้ย
เราจะออกไปอยู่แล้วนะ
<laughs>
เกมนี้มีโหวตเตะไหม
<laughs> เอาดีเอาดีละเอาดีละ <laughs> เฮ้ยใครร้อง
มึงเก็บเลย
<laughs> มันก็เด้งหมดเลย <laughs> มันก็เด้งทุกอย่างเลย
มึงเก็บเลย
เออ เก็บให้
โอ้ยเราจะสเตลผ่านไหมเนี่ย
ผ่าน <laughs> มันเล็กกว่าเดิมอีก <laughs> ใครยิงวะ
โอ้
เฮ้ยมันยิง <laughs> มันมีคนยิงอ่ะ
ย ออกเกมไปเหี้ย
มันมีคนยิงจากที่ไหนไม่รู้
ออกเกม ไอ้เหี้ยไปแล้วบ้า